ใช่เพราะว่าจริง ๆ เดือนนี้แบบเราอยู่ใน process แบบจิงโจ้ไงทุกคน
ติงโต
เราอยู่ใน process จิงโจ้นะคะ ก็ส่วนใหญ่เป็นงานเบื้องหลัง
คือพวกเรานัดไปทำภารกิจลับกันวันที่ 9 ก็คือนัดไปเจอกันวันที่ 9 ใช่ไหมแล้วคือตอนแรกก็ถามว่าวันไหนมันมีใครว่างไหมอะไรเงี้ย
ใช่ คือ
แล้วมันอะว่างอยู่แค่วันเดียว มันจะเป็นวันแรกที่มันได้หยุดไว้ทุกคน แต่พอทุกคนว่างมันเลยต้องหยุด <laughs> มันเลยต้องมา
ใช่ คือหนูอะจะบอกว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาหนูไม่มีวันหยุดเลยทุกคนหนูไม่เคยได้หยุดแบบว่าอยู่เฉยๆแบบนอนอยู่เฉยๆทั้งวันอะไรเงี้ยน้อยมาก แล้วเหมือนแบบว่าวันที่พาวคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมแล้ววันที่9อะจะเป็นวันแรกที่หนูแบบได้นอนแบบว่าโอเคนี่แหละ holiday วันหยุดว้าวแล้วเหมือนแบบไอ้มันก็เลยคุยกันว่าเออ tag all ว่าทุกคนว่างวันที่9ไหมเราต้องถ่ายงานกันวันนี้เพราะว่าทุกคนว่างวันนี้วันเดียวซึ่งแบบคือตัวหนูเอาว่างเว้ยแต่ว่าใจหนูอะหนูเตรียมนอนหนูวางแผนการ
โอแท็กโอ
sleeping ของหนูไว้เรียบร้อยแล้วหนูจะนอน 20 ชั่วโมงไม่ตื่นขึ้นมาเลย แต่ว่าแบบทุกคนว่างวันเดียวหนูก็เลยบอกว่าเออจริงๆจริงๆหนูก็ว่างนะแต่คือแบบมันจะเป็นวันหยุดของวันแรกของหนูเลยล่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อเพื่อนเราทำได้นะคะ ก็ว่างก็ได้ นั่นแหละ
สงสารวะ